ก็หลังจากที่เป็นกระแสดราม่าอยู่กันวัน 2 วันนี้ที่ผ่านมานะครับสำหรับ กิจกรรมที่ทำให้มีบัตรสุ่ม EVO Buck นะน้องๆน้องๆหลายคนเพชรติดลบกันเยอะมากๆเลยนะครับผม GM ก็ได้ทำการโพสต์นะครับผมเพื่อจะทำการแก้ไข สำหรับ ID ผู้เล่นที่เพชรติดลบนะครับน้องๆก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นบทเรียนแล้วกันนะฮะนี่ฮะ GM ก็ได้ทำการโพสต์แล้วนะครับในเฟซแล้วก็ ทำการทำคลิปประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะแก้ไขให้น้องๆนะฮะที่เพชรติดลบนะครับภายใน 14 วันนะครับผมสำหรับ ID ที่มีปัญหานะครับก็รอนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยาก เล่นเกมในช่วงนี้ 14 วันนะครับผมก็เติมเพชรถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่เติมเพชรคืนก็รออีก 14 วันนะครับน้องๆ GM ก็จะทำการปลด ที่เพชรติดลบให้นะครับ เดี๋ยวดูมี คลิปของ GM นะครับที่ทำออกมานะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ
เอาเป็นว่าคนที่เพชรติดลบก็จะ โดนดึงของคืน เพชรจะกลับไปเหมือนเดิม ภายในวันที่ 29 มีนา 26 มีนา แต่ว่าระหว่างนี้ก็คือจะเข้าเล่นเกมไม่ได้นะครับ มีกิจกรรมอะไรมาเขาจะเล่นไม่ได้ไปจนถึงวันที่ 26 มีนาเลย ตามนั้น ค่อยๆแก้ ใครแก้เสร็จก่อนก็จะได้เล่นก่อนตามคิว
ก็ตามคลิปเลยนะครับน้องๆสำหรับคนไหนที่เพชรติดลบนะครับ GM ก็จะแก้ไขให้ภายใน 14 วันนะครับ 14 วันนี้อาจจะไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับ แต่ถ้ารอไม่ไหวก็เติมเพชรคืนได้นะฮะ ก็ฝากไว้เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับสำหรับ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทางด้านของ GM ด้วยนะครับที่แก้ไขทางด้านของเพชรติดลบให้กับน้องๆนะครับผมก็อยากให้น้องๆ เก็บประสบการณ์ครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียนนะฮะว่าของที่มันไม่ใช่ของเราก็อย่าไปใช้นะครับผม มันผ่านไปแล้วครับน้องๆก็ขอขอบคุณ GM ด้วยแล้วก็ยินดีกับน้องๆที่เพชรติดลบนะครับผมแล้วก็ได้ ID คืนมานะฮะไม่โดนแบนแล้วก็เพชรก็ไม่ติดลบแล้วนะครับน้องๆก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับน้องๆโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ